เป็นไงมาเดี๋ยวก็ เดินแล้วตักถ่ายไปหน่อยก็เอาได้อีก นะ เออเดี๋ยวเวลาตักถ่าย
นี่นี่นี่ยังเบาไปแล้วนะเนี่ยแต่เมื่อวานเนี่ยหนากว่านี้วันนี้ พอดีพนักงานของเราเก่งมีวิธีการจัดการได้ดี
โทรครั้งแรกไปติดต้องโทรครั้งสอง ครั้งแรก วันนี้นะครับ
ครับ
เราได้มาทำการเก็บผักตบชวาเนื่องจากว่าพรุ่งนี้จะเป็น
ครับ
เทศกาลลอยกระทง
ครับ
นะฮะคลองนี้ก็เรียกคลองบางหลวงหัวป่า
ครับผม
ซึ่งเราก็ปฏิบัติอยู่ จากปกติอยู่แล้วแต่เนื่องจากว่า บ้านเมืองมันเจริญแล้ว
ครับ
สายไฟมันก็เตี้ยลงมาต่ำลงมา
ครับผม
ทางก็แคบ เอ่อจะเอาเครื่องจักรใหญ่ๆลงมาก็เข้าลำบาก
ครับ
นะฮะ แล้วก็ได้มีการร้องเรียนไปยังศูนย์ดำรงธรรม
ครับผม
นะฮะเท่าที่ผมได้ทราบมาแล้วก็ได้ยินข่าวว่าจะร้องไปถึงท่านอธิบดี
ครับ
การร้องเรียนนั้นต้องดูด้วยเหตุและผลนะฮะ
ครับ
เพราะว่าการทำอะไรเราก็รู้อยู่แล้วว่าเรายังไงเราก็ต้องทำแต่เนื่องจากว่าเมื่อปตอนเดือนมิถุนากรกฎาเราก็เก็บไปทีแล้ว
ครับ
นะฮะเรามีเดี๋ยวผมจะให้นักข่าวไปดูเก็บไปทีแล้วแต่ว่า
ครับ
เรามาอยู่ตรงกลาง
ครับ
นะฮะตรงนี้ติดต่อบางกะดีตรงนู้นติดต่อสวนพริกไทย
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นมันจะมายังไง <laughs> ผมก็พูดไม่ได้
ครับผม
แต่ว่าเป็นหน้าที่ที่ผมจะต้องทำเพราะว่าคลองนี้เทศบาลตำบลบางพูนรับผิดชอบอยู่
ครับ ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นก็ ขอฝากไปยังพ่อแม่พี่น้องด้วยว่าเห็นใจการทำงานบ้างนะครับผมเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ
ครับ
ออกมาดูเป็นออกมาดูเป็นขั้นตอนตลอดเลยเพราะว่าเราไม่ทิ้งอยู่แล้วเรารู้ว่าประเพณีลอยกระทงนั้นเป็นประเพณีอันวัฒอันดีงามเป็นวัฒนธรรมโบราณของเราเพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องเก็บ
ครับ ครับ ครับ
นะครับไม่ต้องกลัวครับวันนี้คิดว่าคงต้องเก็บอยู่แล้วนะฮะวันนี้คงจะเหลือตรงเตาหม้อเนี่ยที่เห็นเนี่ยแค่เตาหม้อแล้วเราจะกั้น
ครับ ครับผม
ลูกบ้านก็จะได้มาลอยกระทงที่หน้าวัดลำพูนอย่างสบายอกสบายใจนะครับ
ครับผม
คลองนี้เรียกคลองบางหลวงหัวป่า
ครับผม สุดท้ายนี้ ท่านนายกครับ ใกล้จะถึงวันเทศกาลลอยกระทงแล้วฝาก อวยพรพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลบางพูนหน่อยได้ไหมครับว่า ใกล้จะถึงแล้วนะฮะอวยอวยพรท่านนิดหนึ่งครับท่านครับ
ก็ขอให้พี่น้องของเราชาวตำบลบางพูนและตำบลใกล้เคียงที่มาลอยกระทงหน้าวัดขอขอให้ลอยแล้วสุขภาพแจ่มใสนะครับมีความสุขนะฮะก็อุทิศสิ่งใดให้สมความปรารถนานะครับ
ครับ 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 ครับผม
คลองนี้เขาเรียกว่าคลองเชียงราก บางหลวงเชียงรากนะฮะวันนี้ก็แก้ไขคำพูดนิดๆหน่อยๆ
ครับครับ ครับผม
นะฮะก็ขอให้มีความสุขนะครับ
ครับ
ช่วงนี้ลอยได้ไม่มีปัญหาอะไรไม่มีเยี่ยวาเก็บให้เรียบร้อยแล้วครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ